รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงที่หนึ่งของโลกสนับสนุนโดยหนังสือพิมพ์ข่าวกรม บริษัทบูโอเรียนทัลจำกัดผู้ผลิตน้ำดื่มฮอป บรรยากาศดีพักสบายต้องบ้านขอนไม้รีสอร์ทสวนผึ้ง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อ๋อ
ผมเป็นทีมงานผู้บริหาร ของค่ายเรียนรู้ปรับสมดุลดรไมเซลนะครับ ค่ายเรียนรู้ดรไมเซลที่จัดตั้งขึ้นมาเป็นหน่วยที่จะให้สมาชิกนะครับคนไทยได้เข้ามาเรียนรู้วิธีการที่จะดูแลป้องกันสุขภาพด้วยตัวเองนะครับ
ค่ะ ก็เป็นโอกาสอันดีนะคะของพี่น้องชาวไทยนะคะที่กันชลักษณ์คลินิกนะคะได้มีโครงการดีๆนะคะส่งมอบให้พี่น้องประชาชนชาวไทยนะคะทั่วประเทศเลยได้มีโอกาสดูแลสุขภาพอย่างองค์รวมแบบบูรณาการนะคะได้เปิดโอกาสให้ทีมงานดรไมเซลได้เข้ามามีโอกาสร่วมการทำคลินิกกัญชาทางการแพทย์นะคะเราเป็นการแพทย์แบบบูรณาการนะคะร่วมกันก็จะเรียนถามเกี่ยวกับดรไมเซลนะคะว่าตอนนี้เรามีฐานต่างๆเนี่ยทำอะไรบ้างคะ สาม ดี ที่ท่านว่า
หลักการที่จะเป็นดรไมเซลนะครับทุกคนเป็นหมอของตัวเองนะครับ หลักๆเลยเนี่ยเราจะให้ทุกคนได้เรียนรู้วิธีการที่จะดูแลตัวเองคือ สามส่วนของระบบร่างกายหนึ่งคือหลอดเลือดนะครับสองคือเซลล์
หลอด หลอดเลือดต้องเป็นยังไงคะ
ครับหลอดเลือดนะครับ
อืม
เราจะต้องทำให้หลอดเลือดเราเนี่ยมีเหมือนกับชะลอวัยนะครับ
อืมค่ะ
ไม่ให้หลอดเลือดเสื่อมไปมากกว่าอายุ
ค่ะการตีบตันแตกนะคะทางเราเนี่ยมีการวิเคราะห์ที่สามารถจะรู้ว่าท่านอยู่ในระยะเสี่ยงที่จะตีบตันหรือแตกนะคะค่ะ
นะครับ ครับ
สองค่ะดีที่สอง
ในส่วนที่สองก็คือการดูแลคนที่ดูแลเราคือเซลล์ครับ
ค่ะ
เราจะต้องดูแลให้เซลล์เรานี่คือไม่เสื่อมนะครับเพราะเซลล์จะเป็นตัวควบคุมระบบกลไกของการทำงานของระบบร่างกายครับ
ค่ะ ค่ะดีที่สามค่ะ
ดีที่สามนี่ก็คือ
อิมมูนค่ะ
กองทัพภูมิต้านทานนะครับเราจะต้องดูแลระบบภูมิต้านทานของเราให้อยู่ในระดับสมดุล
อืม ค่ะ อืม
ในสามส่วนนี้ต้องให้สมดุลนะครับ
ค่ะ
ก็ทุกท่านก็จะได้มีโอกาสได้เข้ามาเรียนรู้ในค่ายปรับสมดุล
อืมค่ะ
ดรไมเซล
ค่ะค่ะ
ครับ
กิจกรรมเราเนี่ยจะเริ่มจากฐาน
ครับ
ยังไงบ้างคะเข้ามาจะได้รับการ
ครับ
เริ่มต้น
ทุกคนที่สนใจนะครับที่จะมาใช้บริการนะครับก็ต้องเข้ามา มาอยู่ในค่ายเรียนรู้ปรับสมดุลก่อน
ค่ะ
นะครับ เพื่อที่จะรู้ว่าตัวเอง ระบบสุขภาพเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
เราก็จะแบ่งเป็นสี่ระบบ
ค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวเชิญมาเรียนรู้ร่วมกันดีไหมคะ
ครับ
ตามฐานต่างๆนะคะเรามีแปดฐานการเรียนรู้นะคะดรไมเซลอันนี้เราก็ย่อกระชับท่านเข้ามาปุ๊บได้รับการวิเคราะห์ว่าเราเนี่ยสุขภาพอยู่ในขั้นของสุขภาพที่ดีไหมหรือเป็นระยะที่จะเข้าสู่ความเสื่อมหรือเข้าสู่ความเสื่อมแล้วหรือเกิดโรคร้ายแล้วและเราจะป้องกันยังไงล่ะนะคะกัญชลักษณ์คลินิกมีคำตอบให้ดรไมเซลก็มีคำตอบให้นะคะเชิญพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกๆท่านนะคะเรียนเชิญค่ะ
เข้ามาท่านจะได้กลิ่นอายของธรรมชาติความสวยงามของไม้ดอกไม้ประดับ แล้วก็ท่านก็จะได้เข้าค่ายสมดุล แล้วก็ได้รับชมกิจกรรมต่างๆ ที่กลับนำไปออกกำลังกายด้วยตัวเองได้ ฉะนั้นคลินิกแห่งนี้นอกจากจะเป็นการให้การต้อนรับการดูแลสุขภาพ ในการในศาสตร์ป้องเวชศาสตร์ป้องกัน การรักษา การบำรุงหลังจากที่เราได้รับการตรวจ เรียบร้อยแล้ว เรายังได้สิ่งต่างๆเนี่ยครบถ้วนเอากลับไปแบบมีความทรงจำที่ดีๆกับกันชลักษณ์สหคลินิก ซึ่งเป็นคลินิกที่ ดูแลพี่น้องนะคะ ท่านผู้ไข้แล้วก็ญาติผู้ไข้หรือผู้ที่มาเยี่ยมเยียนเนี่ยคือการรักษาโดยมีกัญชาเป็นหลัก
ดิฉันวิลาออนภวัฒน์นะคะ วันนี้อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวไทยนะคะทุกๆจังหวัดเลยมาที่ที่คลองสิบสองจังหวัดปทุมธานีนะคะคลินิกกัญชลักษณ์สหคลินิกได้เริ่มเปิดทำการแล้วนะคะที่จะต้อนรับพี่น้องที่ไม่ต้องรอให้ป่วยนะคะเราขอเชิญชวนผู้ที่สนใจคลินิกกัญชาทางการแพทย์ศาสตร์ความรู้ทางการแพทย์แบบบูรณาการนะคะแบบองค์รวม ในในส่วนนี้จะเป็นเขาเรียกด็อกเตอร์ไมเซลนะคะจะเข้ามาทำงานร่วมกับ กัญชลักษณ์สหคลินิกนะคะเราเป็นการแพทย์แบบบูรณาการที่นี่จะมีฐานการเรียนรู้นะคะในแปดฐานการเรียนรู้มีทั้งค่ายพลังงานนะคะการตรวจวิเคราะห์สุขภาพแนวใหม่นะคะเราจะตรวจได้ถึงระดับเซลล์ภายในเวลาสามนาทีก็จะบอกได้ว่าท่านมีความเสี่ยงอยู่ในภาวะเซลล์ท่านมีความเสี่ยงในระยะไหนนะคะเสื่อมมากน้อยแค่ไหน หลอดเลือดท่านตีบตันหรือแตกใกล้หรือยังเราไม่ต้องรอให้เราป่วยนะคะเราเข้ามาตรวจสอบได้เลยและก็ในส่วนที่สามการเพิ่มพลังงานอิมมูนภูมิต้านทานของท่านที่จะต่อสู้กับโรคภัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นเช่นโควิดนะคะและยังอีกโรคหลายๆโรคเลยที่เป็นโรคใหม่ๆที่พัฒนาการเราอาจจะไม่รู้ว่าเรามีความเสี่ยงยังไงแล้วเราจะสร้างภูมิต้านทานนี้ได้อย่างไรนะคะที่นี่มีคำตอบให้ทุกท่านนะคะเราจะมีอาหารการใช้อาหารให้เป็นยานะคะมีเครื่องดื่มปรับสมดุลนะคะเครื่องดื่มปรับสมดุลเนี่ยเราจะมีลักษณะการใช้พืชผักสมุนไพรนะคะ มามาแปรรูปนะคะโดยมีกัญชานะคะเป็นส่วนผสมเพื่อมาสร้างภูมิต้านทานให้กับท่านเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องรอให้ป่วยนะคะเป็นท่านที่มีสุขภาพดีหรือผู้สนใจนะคะในศาสตร์แพทย์ทางเลือกต่างๆเรามีบริการนะคะทางด้านการนวดแพทย์แผนไทยนะคะแพทย์แผนไทยประยุกต์นะคะและแพทย์ปัจจุบันนะคะมาทำงานร่วมกันนะคะแบบบูรณาการเพราะฉะนั้นท่านจะได้รับคำตอบในด้านสุขภาพอย่างชัดเจนและก็ถูกต้องที่สุดนะคะโดยที่ท่านสามารถป้องกันตัวเองได้เราเป็นเวชศาสตร์ฟื้นฟูนะคะและเป็นการแพทย์แนวใหม่ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านที่นี่อยู่คลองสิบสองจังหวัดปทุมธานีนะคะติดเทศบาลสนั่นรักเลยค่ะรั้วติดกันนะคะที่จอดรถสะดวกสบายมากนะคะและที่นี่มีอาหารที่มีส่วนประกอบของเอ่อกัญชาที่ปลูก มาสดๆเลยนะคะปลอดสารพิษออร์แกนิกพืชผักสมุนไพรนะคะพร้อมกับน้ำดื่มสุขภาพปรับสมดุลก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ที่นี่กันชรักสหคลินิกนะคะ ทางคลินิกของเราต้องกราบขอบพระคุณรัฐบาล และโดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ท่านอนุทินชาญวีรกุลนะคะ ที่ท่านเพิ่งปลดล็อกใบและก็รากกัญชามาทำให้ก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตอร่อยขึ้นมากๆ วันนี้มีผู้คนมาชิมแล้วก็กล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่าก๋วยเตี๋ยวกันนั้นอร่อยจริงๆ แล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ท่านใดอยากจะแวะเวียนมาทานก๋วยเตี๋ยวเรือกันที่รังสิตมาที่นี่นะคะ กันชรักสหคลินิกค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ช่วงกินกับกิน สนับสนุนโดยหนังสือพิมพ์ข่าวกรม บริษัทบูโอเรียนทัลจำกัดผู้ผลิตน้ำดื่มท็อป บรรยากาศดีพักสบายต้องบ้านขอนไม้รีสอร์ทสวนผึ้ง มาแล้วครับช่วงกินกับกินของหมีน้อยพุงโตจะพาไปเจริญปากอิ่มท้องให้พุงป่องกันเลยที่ย่านวัชรพลในตลาดถนอมมิตรรามอินทรามาอินเทรนกับยุคกัญชายุคใหม่ที่ใส่ลงในอาหารการกินของไทยมาตั้งแต่โบราณจะกลับมาฮิตอีกครั้งตอนนี้เรามายืนที่ร้านแดนครัวไทยไปชิมกระเพราหมูผสมกัญชาหมูห้องรสเด็ดและมาเจอน้ำเด็ดๆก๋วยเตี๋ยวเรือป้าอ้วนชวนสดต้องกระดกลิ้นเกลี้ยงหมดชามกันเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป้าอ้วน อยู่ถนอมมิตรนะคะ เรามีผลิตสมุนไพรตัวใหม่นะคะ ของกัญชานะคะ ลองมาทานดูนะคะ อร่อย ตอนนี้คนก็เริ่มจะรู้มากันเยอะมากขึ้นแล้วนะคะ
เลยมาอีกนิดเข้าร้านเจ๊เพนร้านอาหารปักใต้ที่มีแกงเขียวหวานเนื้อและต้มซุปมะระหมูสับแถมด้วยแกงปลาดุกใบยี่หร่าหิ้วกลับบ้านรับรองสวรรค์ของครอบครัวเลยทีเดียว
ร้านของเรานะคะเปิดมามากกว่าสิบปีแล้วนะคะ มีเมนูหลากหลายนะคะ ตลาดเนี่ยมีโปรเจกต์ที่จะให้ร้านค้าที่เข้าร่วมนะคะ ได้ลองทำเมนูกัญชา เพื่อลองตลาดดูว่าลูกค้าให้ความสนใจแค่ไหนนะคะ ก็มีเมนูแกงเนื้อข่าอ่อนนะคะ ไข่ยัดไส้กัญชา แล้วก็ต้มแซ่บไก่นะคะ อยากจะให้ลูกค้านะคะ เข้ามาลองชิมลองทานเพราะว่าเป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าควบคุมโดยตลาดก็คือจะให้เราใช้ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ไม่ได้ใช้จนมากจนเกินไปที่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค ตอนนี้ก็ทำอยู่สามเมนู แต่ถ้าเกิดผลตอบรับดีเนี่ย เราก็อาจจะเพิ่มเมนูขึ้นอีกนะคะ ซึ่งอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาลองชิมลองทานดูนะคะ นอกจากมีเมนูอื่นด้วยที่ไม่ได้ใส่กัญชาทุกอย่างนะคะ แต่แค่มีสามเมนูที่เรากำลังทดลอง ก็อยากจะให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาลองชิมลองทานดูนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาที่นี่แล้วต้องพุงกลางเหมือนหมีน้อยพุงโตโอ้โหอร่อยไปหลายวันชะชะชา ช่วงสังคมรอบทิศ ที่กองทัพอากาศโรงเรียนนายเรืออากาศพลอากาศเอกแอบูสุทธิวันผู้บัญชาการทหารอากาศได้มาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีเททองหล่อพระรูปจำลองพระบิดาแห่งกองทัพอากาศและเทนำเลิกองค์จำลองขนาดสูง ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ณ บริเวณลานอเนกประสงค์โรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธาราชโดยมีเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์สุชินอัคคชิโน กรรมการมหาเถระสมาคม เลขานุการสมเด็จพระสังฆราช วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหารกรุงเทพมหานคร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วันรพีสุทธิวันนายกสมาคมแม่บ้านทหารอากาศนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของกองทัพอากาศและคุณดอมินิกภูวสวัสดิ์จักรพงศ์เป็นผู้แทนราชสกุลจักรพงศ์และเป็นผู้แทนสมาคมแม่บ้านทหารอากาศเข้าร่วมการประกอบพิธีและได้นิมนต์พระเกจิอาจารย์แปดรูปนั่งปกอธิษฐานจิตสี่ทิศระหว่างประกอบพิธีเททองเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในโอกาสครบหนึ่งร้อยปีการเสด็จสิทธิวงคตจอมพลสมเด็จพระเจ้าบรวงศ์เธอเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถพระบิดาแห่งกองทัพอากาศการจัดสร้างพระรูปจำลองขนาดสูง ยี่สิบเอ็ด นิ้วพระบิดาแห่งกองทัพอากาศทั้งสามแบบประกอบด้วย หนึ่ง องค์นำฤกษ์ปิดทองคำแท้จำนวนหนึ่งองค์องค์กรรมการสีเขียวอมดำจำนวนสองร้อยองค์องค์มวลชนสีมะขามเข้มจำนวนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ทั้งนี้กองทัพอากาศขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้มีจิตศรัทธาสนใจประชาชนผู้มีจิตศรัทธาสนใจสร้างพระรูปจำลองหรือเช่าบูชาวัตถุมงคลติดต่อได้ที่นาวาอากาศเอกสุริยาราชขันธ์ ไปกันที่จังหวัดสุโขทัยเลยครับนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเดินทางไปเป็นประธานเปิดโครงการขับเคลื่อนไทยด้วยยุติธรรมสร้างสุขโดยมีนายวิสิทธิ์วิสิทธิ์สรอัตปลัดกระทรวงยุติธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยอธิบดีกรมต่างๆในสังกัดกระทรวงยุติธรรมผู้บริหารกระทรวงยุติธรรมข้าราชการประชาชนในจังหวัดสุโขทัยเข้าร่วมงานนายสมศักดิ์เทพสุทินได้กล่าวว่าการอำนวยความยุติธรรมจะต้องให้เข้าถึงประชาชนทุกชั้นขึ้นอยู่กับทุกคนในที่นี้ที่จะต้องอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเข้าถึงได้โดยเร็วเพราะเป็นผู้ใกล้ชิดประชาชนในจังหวัดและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับนโยบายยุติธรรมสร้างสุขยุติธรรมเชิงรุกสร้างสุขให้ประชาชนที่เราต้องเร่งขับเคลื่อนทำให้ประชาชนเข้าถึงระบบเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมโดยทางกระทรวงยุติธรรมมีศูนย์ครอบคลุมเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในขบวนการและภาคองค์กรประชาชนที่ร่วมกิจกรรมกับกระทรวงยุติธรรมเรายังมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนและเราจะทำงานตั้งแต่ต้นทางเข้าถึงสาเหตุของปัญหาเพราะเราไม่อยากแก้ปัญหาที่ปลายน้ำตรงนั้นจะแก้ได้ยากและไม่ยั่งยืนเมื่อเรารู้ปัญหาแล้วใช้กลไกต่างๆองค์ประกอบการช่วยเหลือประชาชนอยู่ในกระทรวงยุติธรรมเกือบทั้งหมดและอย่างการขับเคลื่อนร้องเรียนบางครั้งประชาชน ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางมากมายเรากำลังทำให้ครอบคลุมและสะดวกมากขึ้นมีการกระจายศูนย์รับเรื่องและสร้างแอปพลิเคชันสร้างความสะดวกให้กับประชาชนซึ่งไม่ดูแลแค่คนไทยเท่านั้นแต่ต้องดูแลชาวต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทยด้วยการได้ทำงานในกระทรวงยุติธรรมร่วมกับข้าราชการเรามีการเพิ่มเติมหลายอย่างซึ่งรัฐบาลได้ให้ความสนใจกับยาเสพติดเป็นอย่างมากเนื่องจากปัญหาความยากจนที่เป็นสาเหตุใหญ่สังคมเราจะร่วมกันศึกษาว่าจะเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนจังหวัดสุโขทัยได้อย่างไรบ้างเราเตรียมอาชีพเสริมขึ้นมาและต้องมีอาชีพรองต่างๆนอกจากนี้กระทรวงยุติธรรมเตรียมออกกฎหมายเพื่อช่วยสังคมกระทรวงยุติธรรมจะทำกฎหมายให้ชัดเจนเพื่อให้ประชาชนเข้าใจว่าเราจะสร้างความปลอดภัยให้กับสังคมอาจจะปล่อยไปก่อนเวลา หนึ่งถึงสอง ปีแล้วควบคุมโดยศูนย์ เจ เอส โอ ซี ติดกำไล อี เอ็ม เพื่อสังคมเตรียมพร้อมรับรู้ว่าจะมีบุคคลลักษณะนี้เข้ามาอยู่ในสังคมและจะได้เฝ้าระวังไม่ให้เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงอีกและสุดท้ายนายสมศักดิ์เทพสุทินยังมอบรางวัลสำนักงานยุติธรรมจังหวัดที่มีผลปฏิบัติหน้าที่ดีและรางวัลยุติธรรมสร้างสุขยุติธรรมเชิงรุกสร้างสุขให้ประชาชนโดยเป็นสำนักงานที่ช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็วและยังมีการมอบรางวัลให้กับศูนย์ยุติธรรมชุมชนดีเด่นในจังหวัดสุโขทัยอีกด้วยและต่อด้วยการมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหายและจำเลยจากคดีอาญาเก้ารายรวมเป็นเงินกว่า ห้าแสน บาทและก่อนกลับนายสมศักดิ์เทพสุทินยังได้เดินชมนิทรรศการผลงานสำคัญของกรมต่างๆที่นำมาจัดแสดงอีกด้วย ที่บ้านของตาชมหมู่เก้าตำบลบางคูรัฐอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีคณะทำงานร่วมการปฏิบัติงานพัฒนาชุมชนหรือคอพรสนองแนวพระราชดำริโดยการนำของดรณัฐรงค์ธนัญชัยผู้บริหารระดับสูงคอพรพร้อมคณะได้ลงพื้นที่เพื่อสำรวจความต้องการปัญหาอุปสรรคของกลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนพอเพียงโดยมีนายสนั่นพวงจีนประธานวิสาหกิจชุมชนพอเพียงบ้านของตาชมหมู่เก้าและประธานนาแปลงใหญ่พร้อมคณะให้การต้อนรับการสำรวจครั้งนี้ได้ดำเนินการลงพื้นที่จริงบริเวณนาข้าวและไร่นาสวนผสมของกลุ่มเกษตรกรเพื่อศึกษาการนำทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันและนำไปใช้เพื่อสร้างรายได้ให้แก่ตนเองและครอบครัวพบว่ากลุ่มเกษตรกรมีความสำเร็จลุล่วงตามทฤษฎีใหม่ของพระองค์ท่านทุกประการแต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีปัญหาอุปสรรคและปัญหาที่รอการแก้ไข ที่เร่งด่วนคือเรื่องน้ำเค็มทะลุเข้ามาสู่บริเวณพื้นที่เพาะปลูกและปัญหาที่เกี่ยวกับการระบายสินค้าเกษตรกรสู่ตลาดเนื่องจากความต้องการลดลงในช่วงของโควิด สิบเก้า ส่งผลให้เกษตรกรในกลุ่มเป้าหมายที่มีการสุ่มตัวอย่างไม่สามารถเพาะปลูกพืชผลทางการเกษตรได้เพราะพืชผลที่จำหน่ายได้น้อยเนื่องจากตลาดรองรับมีจำนวนน้อย ช่วงผู้จุดประกายโหนสากลโดยดอกเตอร์ประกายณสงขลา สนับสนุนโดยหนังสือพิมพ์ข่าวกรม บริษัทบูโอเรียนทัลจำกัดผู้ผลิตน้ำดื่มคอป บรรยากาศดีพักสบายต้องบ้านขอนไม้รีสอร์ทสวนผึ้ง
ต้องบอกว่าสถานที่นี้มีความศักดิ์สิทธิ์มากทีเดียวจะบอกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็ได้นะครับหรือจะมองว่าเป็นสถานธรรมด้วยก็ได้เพราะเราใช้ประกอบพิธีกรรมทางด้านพราหมณ์เมื่อเร็วๆนี้ครับต้องหม่อมหลวงจิราคมกิติยากร นะครับท่านก็ได้มาเปิดงาน นะครับเป็นงานคติชนวิทยาที่นี่นะครับ
ครับผมครับ
ท่านก็ปรารภครับว่าอยากจะให้ทำเกี่ยวกับโรงเรียนสอนสอนเกี่ยวกับพิธีกรรมอักขระเลขยันต์เกี่ยวกับโหรเกี่ยวกับพิธีกรรมต่างๆซึ่งเราก็เมื่อท่านปรารภอย่างนั้นก็เลยปรึกษากันนะครับ ปรึกษากันท่านก็บอกว่าเอาอย่างนี้สิ เราต้องขึ้นทะเบียนเป็นโรงเรียน นะครับเพื่อจะสอนให้กับ บรรดาคนที่สนใจ หรืออยากจะเข้าใจเกี่ยวกับพระเวทเป็นยังไงอยากจะเข้าใจเกี่ยวกับลักษณะพราหมณ์เป็นยังไงนะเราก็เลยเปิดสอนขึ้นมาก็ต้องบอกว่าอย่างด้านตรงข้ามเนี่ยก็กำลังก่อสร้างเป็นโรงเรียน
อืม ครับ
ส่วนด้านในนะครับเป็นโบสถ์ด้านหลังของโบสถ์เป็นวิหาร
แล้ว
ตรงนี้ครับเราย่อมาเป็นวัฒนธรรมขอม
ขอมนะ
นะเป็นวัฒนธรรมขอมต้องบอกว่าจะมีนาคสี่ทิศนะฮะข้างบนเป็นบัวสวรรค์ บัวสวรรค์เนี่ยบ่งบอกถึงการที่ขอพรขอบารมีขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใครทำอะไรติดขัดทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จทำอะไรไม่ได้ดังที่ปรารถนาหรือทำแล้วเนี่ย
อืม
ไม่เห็นบางคนตั้งใจทำดีทำอะไรมันดีๆก็ไม่ได้ดีสักทีหนึ่งก็เลยต้องมาขอพร
ครับ
หรือคนมีเคราะห์มีกรรม มีทุกโศกโรคภัยมีอะไรไม่สบายใจเราก็ทำน้ำมนต์ตรงนี้นะครับ
อืม
อาบ โดยไม่ต้องไปทำพิธีสะเดาะเคราะห์อะไรเพราะน้ำมนต์เนี่ยทำไว้อย่างดีแล้ว
ครับ นี่คือ น้ำมนต์ธรรมชาติ
เป็นน้ำมนต์ธรรมชาติแล้วก็ทำพิธีโดย พราหมณ์ทำพิธีโดยเกจิอาจารย์เพราะที่นี่มีครูบากฤษณะ
ครับ
นะเวลามีพิธีมีครูบากฤษณะมีพระคุณเจ้าหลวงพ่อแป๊ะอะไรนะฮะก็ต้องมาทำพิธีกันที่นี่นะครับองค์มหาเทพต่างๆนะครับก็มีพระพรหมพระนารายณ์พระศิวะ
อ๋อครับ อ๋อ
นะครับ
ครับ
บ่งบอกถึงเทพเจ้าทั้งสามแล้วด้านในครับถือว่าเป็นพระพิฆเนศ นะเทพการประทานพรนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
อย่างตอนนี้มันจะเป็นธรรมชาติอยู่เพราะอยู่ในขณะที่ทำการก่อสร้างนะครับ
อืม
ก็อาจจะมียังไม่ได้ตกแต่งให้เกิดความสวยงาม
กำลังบูรณาการ
จุด จุดนี้ที่เห็นเนี่ยนะครับทำพิธีบูชาไฟ
ครับ
นะครับ ปลดปลดปล่อยสิ่งไม่ดีสิ่งที่เศร้าหมองสิ่งที่เป็นทุกข์ก็จะทำพิธีเผาไฟ นะฮะเผาไฟลงไปตรงนี้นะก็มีมีพราหมณ์นะครับจากวัดแขกเป็นผู้มาประกอบพิธีทุกครั้งเวลาเรามีพิธีกรรมนะฮะเราก็จะเชิญผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ที่ผ่านมาก็จะมีห้าศาสนาพุทธคริสต์อิสลามฮินดูซิกนะห้าศาสนาสัมพันธ์โลกก็จะมาร่วมกันเป็นสักขีพยานในพิธีกรรมต่างๆนะครับ ต้องบอกว่า องค์นี้นะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นตัวแทนของมหาเทพ
สำหรับ ครับ
นะครับ ซึ่งจะเห็นว่ามีพญานาคปกอยู่ข้างบน หรือที่เราได้รับความโด่งดังที่เห็นคือท่านท้าวจตุคามรามเทพ
ครับ
ที่อยู่วัดพระบรมมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับ องค์นี้นี่เป็นองค์แรก องค์นี้เนี่ยเป็นองค์ประธาน นะครับในการทำพิธีกรรมทุกพิธีกรรม
อืม
ซึ่งจะเห็นได้ว่าเนื้อนะครับเป็นเนื้อโลหะ ที่ผสมผสานนะครับตอนที่หล่อครั้งแรกเนี่ย เมื่อหลายสิบปีมาแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีสามสิบกว่าพศสามสิบกว่าเนี่ยหล่อครั้งแรกเนี่ยเราใช้มวลสาร ทุกภาคของประเทศไทย
ครับ
หล่อหลอมอัญเชิญนะครับ อองค์ลงมาเสด็จ ต้องบอกว่านี่เป็นองค์ประธานของที่นี่ใครทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จใครทำอะไรที่มีทุกข์มีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในวาสนาให้มาขอพระองค์ท่านนะครับส่วนด้านในเนี่ยฮะด้านหน้าหลังหลังแรกที่เรามองเห็นตอนนี้หลังนี้เนี่ยเป็นโบสถ์นะครับเรากำลังอยู่ในช่วงของการตกแต่งพญานาคทั้งซ้ายขวาเนี่ยนะครับถ้าเราไปเห็นว่าพุทธก็ดีศาสนาพราหมณ์ก็ดี เราจะเห็นพญานาคเป็นตัวแทน
อืม
นะฮะของความเป็นสิริมงคล
ครับ
ของอำนาจบารมี เพราะฉะนั้นพญานาคที่ซ้ายขวาเนี่ยบ่งบอกถึงการที่จะเดินเข้าไป นะสู่บรรลุแห่งเป้าหมาย นะครับเดี๋ยวเราลองลองไปดูด้านนี้ท่านที่มากราบไหว้ก็สามารถเดินทางมากราบไหว้ตลอดนะฮะ ด้านในเนี่ยเรามีตำรา นะครับเป็นตำราจารึกตำราขอมเป็นตำราพระเวท ซึ่งต้องบอกว่าตำราพระเวทตำราขอมในเมืองไทย ไม่มีแล้วครับ ตำราแท้ๆตำราดั้งเดิมนะครับในเมืองไทยไม่มี มีอยู่ที่นี่ที่เดียวครับที่ได้เก็บสะสมไว้นะครับก็มีตั้งแต่ใบลานกระดาษสานะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับการดูดวงการวิเคราะห์ชะตาชีวิตนะครับก็จะมีการจารึกลงไว้ นะแต่ละเกจิอาจารย์ซึ่งต้องบอกว่ามีอยู่ที่นี่ที่เดียว และปัจจุบันนี้เนี่ยที่ไหนไม่มีแล้ว นะครับเราก็จำเป็นจะต้อง ใส่กรอนล็อกประตูอย่างดีนะครับแต่เนื่องจากกำลังอยู่ในช่วงการก่อสร้าง ก็ยังไม่ได้เปิดให้ชมอย่างเป็นทางการก็เร็วๆนี้ครับหลังจากโควิดเนี้ยเราก็จะเปิดให้ชมนะครับส่วนด้านนี้ครับเป็นการย่อส่วนนะฮะเป็นยันต่างๆที่จะเห็นนะครับเป็นยันตั้งแต่ทุกภาคครับสี่ภาคอันนี้ก็เป็น ศิวะเริงระบำ เป็นต้นแบบเดียวกันครับที่เจ้าพระคุณสมเด็จธงชัยนะครับท่านก็ได้ ทำไว้เหมือนกันนะครับก็ อันนี้
เป็น
เป็น
ศรัทธา
กริชนะฮะเป็นสังเป็นจักรอันนี้บ่งบอกในดวงพิชัยสมบัติ
กิจ ศรัทธา
ในดวงพิชัยสมบัติจะมีนะฮะรูปแบบนี้อยู่นะครับส่วนนี้ ปืนเป็นการถอดแบบนะครับอันนี้เป็นการถอดแบบให้ได้เรียนรู้นะฮะ ว่าปืนยาวเนี่ยสมัยสงครามเป็นยังไง ปืนยาวสมัยสงครามเป็นแบบไหนและอุปกรณ์เครื่องมือใช้กันยังไงในสมัยเก่าก่อนนะครับด้านนี้ครับ อันนี้เป็นการถอดแบบมานะครับเป็นการถอดแบบมา ที่จะเป็นลำปืนที่ยาวมากและเห็นที่มีการแสดงมีการแสดงเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธในสมัยก่อนนะครับ ที่มีการเล็งลำกล้องมาจากประเทศไทยไปสู่ประเทศพม่า เราพูดอย่างนี้นะครับก็เป็นการใช้อย่างไรใช้แบบไหนนะครับก็ตอนนี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเวลาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะมีการแสดงเรื่องของรูปแบบต่างๆตั้งแต่อักขระเลขยันต์ตั้งแต่ เรื่องของการเรียนรู้นะการแก้ไขปัญหาของชีวิตการขอพรขอบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะสถานที่แห่งนี้เนี่ยเราเตรียมพร้อมให้ทุกคนได้เข้ามาขอพรขอบารมีทั้งหลายและโดยที่ตัวเองเป็นนายกสมาคมโหราศาสตร์สากลเราก็เปิดเรียนรู้เรื่องโหราศาสตร์ให้กับทุกคนได้เข้าใจนะครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่เทวสถานบ้านบุญอำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีนะครับด้านหลังนะครับเป็นองค์พี่ไข่นะครับที่ได้ประดิษฐานอยู่ที่นี่แฟนรายการทุกคนท่านผู้โชคดีทุกท่านนะครับท่านสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าได้เลยครับเราจะส่งองค์พี่ไข่นะครับหรือตาไข่ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดองค์ครับให้กับท่านผู้ชมผู้โชคดีทั้งยี่สิบเอ็ดท่านนะครับได้รับองค์พี่ไข่นะครับซึ่งประดิษฐานอยู่ที่อำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีครับได้ไปไว้สักการะบูชาขอพรขอบารมีครับ